อยากจะ กินข้าวต้มมัดเป็นอาหารเช้าเพื่อที่ ร่างกายเราจะได้แข็งแรงสนอกสนใจดิฉันปักตะกร้าไว้นะคะ ทักไลน์ไปทางสาวิตรีหรือ inbox มาทางดิฉันก็ได้หรือถ้าใครมีไลน์ทักมาทางไลน์ก็ได้นะคะเราจะขอคนที่อยากกินข้าวต้มมัดแล้วก็รู้วิธีการกินข้าวต้มมัดรู้วิธีการปักหมุดยอมรับวิธีการทั้งหมดนี่นะคะสนใจ ติดต่อมาได้ค่ะ แมวมาแล้ว นี่ปิดม่านนะคุณทำไงดีอะนะคะต้องบอกว่าเรามีคนถามว่าสาวิตรีหายไปไหนไม่เล่นไม่ทำ YouTube แล้วเหรอยังอยู่ค่ะใครอยากพบสาวิตรีคุณจารุวรรณสวัสดีค่ะคุณซาร่านะคะคนลึกลับมาที่นี่ได้นะคะเดี๋ยวเธอก็จะมาทักทายพูดคุยนะคะแต่ปรากฏว่าคือพอทักสวัสดีคนนั้นคนนี้โอ้โหไอ้ไหลเอาไปบอกว่าไม่รู้ว่าไปขัดไปอะไรมาจากไหนไปตายอดตายอยากมาจากไหนมาแบบมาเม้นรัวๆในช่องอียานเขาเม้นสวัสดี FC เขามา meeting กันในไลฟ์ของฉันเพราะว่าสาวิตรีไม่มีเวลานะคะตอนนี้ต้องบอกว่างานใหญ่ เรารู้กันแค่นี้นะคะมีอยู่68คน <laughs> เรารู้กันแค่นี้ งานใหญ่ใกล้จะสำเร็จ มันก็จะมีเป็น คุณพรหมลิขิตสวัสดีค่ะคุณแจแปนค่ะคุณณัฐฐานะคะคุณยุพินพร เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ๋อทนเสียงร้องเขาไม่ไหว โอ้ย เตรียมของขวัญปีใหม่ให้ FC ทุกๆคนนะคะ แล้วก็มี กราบนมัสการหลวงน้องนทีพงศ์ค่ะ <coughs> วันศุกร์ มีความสุขในวันหวยออกเพิ่งเหลียวดูว่าวันนี้วันที่16จริงๆทีเนี้ยก็คือ คุณโมจิค่ะสวัสดีค่ะคุณน้องตองนะคะคุณประการทักนะหนูเคสสวัสดีค่ะข้าวต้มมีไส้เผือกเหมือนกันหนูไม่ชอบไส้กล้วย <laughs> นี่ถ้าข้าวต้มไส้เผือกนะคะสงสัยยานต้องเอาตัวเองเอาข้าวเหนียวมาห่อตัวเองแล้วเผือกหนักมาก <laughs> เผือกแท้ๆเผือกขนาดแท้ค่ะ คุณจิตติมาบอกเพิ่งเข้าไปไลน์สาวิตรีมาค่ะไปทักไปทายไปคุยกับเขาตรงนั้นได้นะคะแต่เขามีงาน ทั้งเรื่องบ้านทั้งอะไรหลายๆอย่างเพราะว่ามีคนขู่ฟ้องเขานี่ใช่ไหมคะมีคนขู่ฟ้องเขาว่าภายในเดือนนี้เขาจะต้องโดนหนาวขี้แน่นอนแล้วก็เดี๋ยวพอปีใหม่มีอีก2อันรับรองหนาวขี้ขู่กันขนาดนี้สาวิตรีก็ต้องเตรียมตัวรับละค่ะต้องเก็บข้อมูลต้องอะไรหลายๆอย่างคุณอนุรักษ์คุณจีออนสวัสดีค่ะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการข้าวต้มมัดยังอยู่นะคะใครสนใจกินข้าวต้มมัดแกล้มกาแฟนะคะซื้อให้ตัวเองกินก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่ต้องไปกินอาหารเสริมอะไรอย่างอื่นนะคะเราไม่ใช่เด็กวัยรุ่นไม่ใช่รุ่นลูกอีเถิกจะต้องวันๆนึงกินแต่อาหารเสริมเลี้ยงกล้ามเนื้อข้าวต้มมัดนี่แหละค่ะรับรองแข็งปังรับรองเลยป้าบเขาให้นี่มัดเดียวกลีบเดียวก็เสียวไปทั้งสมรภูมิว่างั้นเถอะนะคะ รับรองเลยใครสนใจก็ทักถามกันมานะคะแต่ดิฉันรับประกันซ่อมฟรีว่าของขวัญปีใหม่ที่ FC จะได้รับ ถูกใจแน่นอนค่ะถูกใจแน่นอนรับรองว่าถูกใจแน่นอน กินแล้วอึด กินแล้วอืดจริงๆค่ะแล้วถ้าสมมุติแบบใครไม่ชอบไส้กล้วยจะเอาไส้เผือกนะคะขอความกรุณาเอาใบตองมาห่อตัวเองค่ะเพราะแต่ละคนเนี่ยเผือกทั้งนั้น <chuckles> เผือกขนาดแท้นะคะ อ่ะดิฉันพูดถึงอะไรนะ <coughs> ไอ้ไหลบอกว่าสาวิตรีเนี่ยหนาวขี้แน่นะคะ ไอ้ไหลคำพูดของมันก็คือมันพูดว่าถ้าภายในเดือนนี้ภายในเดือนธันวาเนี่ยบูมน้อย ฟ้องสาวิตรีตามที่ได้ลั่นวาจาไว้ไม่ใช่บูมน้อยฟ้องรับมอบอำนาจจากเมรีมาฟ้องสาวิตรี รับรองสาวิตรีต้องหนาวขี้แน่นอนประโยคนี้ดิฉันจะเห็นด้วย 100% เต็มถ้ามันมีคำเชื่อมคำหนึ่งนะคะ ถ้ามันมีคำเชื่อมคำหนึ่งเสียงเหมือนป้าออกมา เขาบอกว่าถ้าบูมน้อยฟ้องสาวิตรีภายในเดือนธันวาเนี่ยสาวิตรีจะต้องหนาวขี้แน่นอน จริงๆมันจะต้องเติมแบบนี้ค่ะว่า ถ้าบูมน้อย ถูกสาวิตรีฟ้องภายในเดือนธันวา สาวิตรีต้องหนาวขี้ต้องอะไรเพราะว่าต้องขายข้าวต้มมัดรัวๆเพื่อที่จะหาเงินไปฟ้องเท็จจริงประการใดดิฉันไม่รู้นะคะว่าใครจะหนาวขี้ไม่หนาวขี้แต่ที่แน่ๆก็คือว่าที่ไอ้ไหลมานั่งพูดว่าเดือนนี้จะโดนนั่นนี่ปีใหม่จะอีก2คดี แป๊บหนึ่งเธอจะออกไปข้างนอกละ โจ๊ะอะไรอะลูก อะไร อันนี้ประโยคนี้นะคะสามารถแปลงได้โดยมีคำคุณโดมสวัสดีค่ะโดยมีคำคำเดียวเข้าไปว่า กลายเป็นไม่ใช่บุมน้อยฟ้องแต่ถูกฟ้อง มันจะมีคนหนาวขี้แน่นอนก็ไม่รู้ว่าประโยคนี้มันจะเป็นจริงแบบไหนเป็นจริงแบบที่ดิฉันเติมหรือเป็นจริงแบบที่ไอ้ไหลพูดก็ต้องรอดูกันค่ะแต่อย่าลืมว่าบุมน้อยเองก็ได้ประกาศไปแล้วนะคะว่ารับมอบอำนาจเมรีฟ้องดิฉันไป2คดี แล้วก็ของสาวิตรีเดี๋ยวจะในภายในเดือนธันวานี้ก็รอดูกันก็แล้วกันค่ะว่าใครจะหนาวขี้นะคะในส่วนเรื่องความคืบหน้าของคดีที่บุญน้อยฟ้องดิฉันเมื่อวานเข้าไปไต่สวนมูลฟ้องแล้วนะครับก็มีการอุ๊ยอียานทำไมไม่แต่งทนายมา ในสมัยก่อนไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องของโจทก์กับจำเลย ไม่ใช่โทษเป็นเรื่องของโจทก์กับศาล ทางฝั่งที่ถูกฟ้องจะไม่ต้องรับรู้อะไรเลยก็ได้ถ้าไม่มีใครมาประกาศก็จะไม่ได้ไปนั่นเลย ไอ้คนฟ้องไปคุยกับศาล แล้วก็ให้ศาลพิจารณาว่ามีมูลไม่มีมูลหลังจากนั้น ถ้าตกเป็นจำเลยหลังจากนั้นถึงจะมีสิทธิ์เข้าไปอะไรยังไงเพราะฉะนั้นดิฉันไม่มีกฎหมายข้อไหนบังคับว่าดิฉันจะต้องไปเสียเงินแต่งทนายจะไปแต่งทำไมครับใครอยากฟ้องก็ฟ้องคุณก็ไปศาลของคุณเองไปกับทนายคุณเองคุณจะร่ายยาวคุณจะไปอะไรก็เรื่องของคุณดิฉันบอกแล้วดิฉันไม่ห้ามไม่ได้ว่าอะไรอยากฟ้องก็ฟ้องแต่จะมานั่งวิกิ้วกิ้วมึงไม่แน่จริงนี่หว่ากูไม่แน่จริงกูจะไปไม่ไปเสือกขี้อะไรกันด้วยคะถามหน่อยไม่ได้มีกฎหมายข้อไหนบังคับดิฉัน ว่าดิฉันต้องเสียเงินแต่งทนายไปจะเสียเงินแต่งทนายไปทำไมล่ะคุณอยากฟ้องคุณก็ไปของคุณคุณก็ไปเสียเงินจ้างทนายคุณก็ไปว่ากันที่ศาลแล้วแต่คุณค่ะตามสะดวกนะคะเพราะว่าจุดมุ่งหมายของการฟ้องของคุณคุณรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณรู้อยู่คุณต้องการแค่หมายจับดิฉันไปแขวนไว้ที่ตม.คุณจะต้องการไปทำไมก็ไหนบอกหมายจับของชัยนาทก็แขวนแล้วจะมีกี่หมายจับคุณจะต้องไปเสียเงิน เพื่อจะเอาหมายจับจะมี1หมายจับ2หมายจับ3หมายจับ10หมายจับต่อให้มี500หมายจับมีเท่าไหร่หมายจับถ้ากูไม่ไปให้จับมึงทำเหี้ยอะไรกับกูได้กูถามหน่อยอันนี้พูดตรงๆนะคะใครจะบอกว่าหุยยานแม่งกลางคุณชิติการสวัสดีค่ะคุณโมโนนะคะสวัสดีค่ะ ดิฉันไม่ได้กลางนะคะแต่ดิฉันพูดความจริงให้เห็น มีความจำเป็นอะไรจะต้องขายของแม่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยอุ้ยเดี๋ยวจะฟ้องอียานจะฟ้องนู่นฟ้องนี่ก็รู้อยู่ฟ้องแล้วมันได้ประโยชน์อะไร จะมีหมายจับหมายจับเดียว2หมายจับ3หมายจับถ้ากูไม่ไปให้พวกมึงจับมึงทำเหี้ยอะไรกูได้มึงคิดตรงนี้กันบ้างไหม แล้วก็ไปเสียเงินซื้อของกันอยู่เนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็เรื่องของพวกมึงเลย <laughs> เรื่องของพวกมึงเลยจะฟ้องจะอะไรเงี้ยกูก็รันรันราเด็กน้อยสารพีรันรันราระเบิด <laughs> รันรันรากูเกลือไม่ตีกูนั่งของกูอยู่ตรงนี้อยากจับก็มาจับตรงนี้ค่ะ อย่าไปบอกว่านี่นะเดี๋ยวมีคนรู้จักที่สามารถจะทำกับต่างประเทศได้นู่นนี่นี่ไม่ต้องแปลภาษาปุ๊บส่งหมายมาทางนี้ ขนาดคดีฉ้อโกงนะคะ เจ้าของเป็น คนที่ฟ้องคดีเป็นคนรวยมากแล้วไอ้คนที่โกงนี่อยู่ฝรั่งเศสด้วย เขาทำเรื่องทุกอย่างมาเองนะคะเอาเจ้าหน้าที่มาเอาหมายมายืนอยู่หน้าบ้าน ไอ้คนที่โดนหมายจับที่ไทยเปิดหน้าต่างไปมึงเข้ามาสิ กูเรียกตำรวจที่นี่จับว่ามึงบุกรุกมึงเข้ามาสิทำอะไรได้ไหมคะทำไม่ได้ค่ะ ฉันเป็นซิติเซนฝรั่งเศส คุณเอาหมายจับเมืองไทยมาเอาตำรวจมาเองเอาอะไรคุณทำอะไรฉันได้ไหมทำไม่ได้ <laughs> ถึงบอกว่า <coughs> ถ้าอยากจะให้ฉันมีหมายจับคุณไปแจ้งความไปแจ้งก็เลย101 7ได้นะเงินทองก็ไม่ต้องเสียนะคะไม่ต้องไปจ้างทนายไม่ต้องไปเสียเงินไม่ต้องไปอะไรยังไงนะคะจะได้ไม่ต้องไปเล่ขายของไอ้เงินที่ขายของได้เก็บไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย แทนที่จะเอาไปจ่ายจ้างทนายเก็บไว้ลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเพราะไปที่ศาลนอกจากมีค่าทนายแล้วมันก็ต้องมีค่าส่งนู่นค่าส่งนี่ค่าโสหุ้ยสารพัดทนายเดินทางมาก็ต้องมีเงินเป็นทองไอ้นี่กูพูดกูนี่เป็นคนโดนหมายนะแต่กูพูดเป็นห่วงเงินพวกมึงเอาเงินไปเลี้ยงลูกดีกว่า <laughs> กูบอกตรงๆนี่กูแนะแนวคุณพี่อรดาสวัสดีค่ะตะกี้เห็นแวบๆหนูเลยไม่ทัน <laughs> ใช่ที่ด่าคนอื่นอันนี้จะพูดถึงตรงนี้เหมือนกันเพราะเมื่อคืนนี้เขาขึ้นไลฟ์นะคะเขาขึ้นไลฟ์ <laughs> ที่บอกอียานมึงสำเนียกหน่อยว่ามึงเป็นคนโดนเขาฟ้องมึงไปแนะแนวเขาอีกว่าอยากได้หมายจับกูมึงไปเสียเงินทำไมมึงไปแจ้งความ แจ้งนี่ไม่ได้มึงไปแจ้งนั่นแจ้งกันก็เพียวสักวันนึงกูก็ต้องโดนสักหมายนึงนี่กูบอกเลยปากอย่างกูเนี่ยสักวันนึงกูก็ต้องโดนสักหมายนึงเพราะเวลากูพูดกูด่าใครกูพูดตรงๆกูออกชื่อตรงๆกูไม่อ้อมค้อม อย่างที่บอกไงถ้าอยู่เมืองไทยทำอย่างนี้ได้ไหมรู้ทำไม่ได้ค่ะ แต่นี่ดิฉันเป็นคนตรงๆ ถ้าอยู่เมืองไทยคงอึดอัดและคงจะไม่ทำอะไรพวกนี้ เพราะถ้าไม่สามารถพูดกันตรงๆได้ไปเลี่ยงกันอีดำแจ๊ะอีนั่นอีนี่และไอ้พวกชิบหายที่เป็นอีดำอีนู่นอีนี่อีดำแจ๊ะถ้าคิดว่าไม่โดนนะคะมึงพลาดแล้ว เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับกู <laughs> เล่นกับใครไม่เล่นมึงเล่นกับกู <chuckles> จริงโอ้ตาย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 จะมาร้องเพลง Jingle Bell ก่อนไม่ได้วันนี้ต้องร้องเพลง Happy Birthday ทุกคนพร้อมนะคะทุกคนพร้อมนะคะ <chuckles> ไม่เป็นไรค่ะคุณวันเพ็ญให้ก็จะทำอะไรคุณอมโฟนสวัสดีค่ะทุกคนพร้อมไหมคะเอาพร้อมตีนพร้อมนะคะเดี๋ยวดิฉันขึ้นเพลงแล้วตีนต้องมาเป็นของขวัญนะ